إن الحسنات يذهبن السيئات إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแด่พี่น้องที่ติดตามรายการเพิ่มบุญลดบาปทุกๆท่านนะครับ เรื่องราวของการที่จะให้เรานั้นได้ยืนหยัดในเรื่องราวของศาสนาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะเราเรียกว่าอิสติกอมะห์ นะอิสติกอมะห์คือการยืนหยัดในสิ่งที่เรานั้นได้ พูดนะ นะเรากล่าวว่าอัลลอฮ์เป็นเจ้าเรากล่าวว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นศาสนทูตของพระองค์ เราภูมิใจในความเป็นมุสลิมนะเราให้ศาสนาอิสลามนั้น เป็นศาสนาที่เรานั้นได้ยึดนับถือ อันนี้มันเป็นลมปากพี่น้องที่กล่าวออกไป แต่สิ่งที่จะมายืนยันคำพูดทั้งหมดเลยที่เราพูดมาเนี่ยก็คือการปฏิบัติเรียกว่าอิสติกอมะห์ยืนหยัด นะทำไมต้องใช้คำว่ายืนหยัดพี่น้อง นะพี่น้องเคยเห็นต้นไม้ไหมครับ ต้นไม้ที่มันหยั่งรากที่มันลึกเนี่ยนะฮะ ความมั่นคงแข็งแกร่งมันก็ เพิ่มขึ้นตามไปด้วย นั่นหมายความว่าวันใดที่มันมีลมมีฝนมีลมพัดแรงๆเนี่ยต้นไม้นั้นก็จะยืนหยัด นะสู้กับลมพายุได้ แต่เมื่อไหร่ที่เราไม่รู้จักการยืนหยัดพี่น้อง ไม่รู้จักการยืนหยัดเป็นเพียงแค่เอ่อเป็นเหมือนกับไม้ประดับนะให้มันสวยงามเนี่ยพอลมมันพัดมามีมรสุมมาเป็นไงพี่น้องหลุด หลุดไปเลยบางคนก็หลุดไปเลยพี่น้องใช้คำว่าหลุดได้นะเออไอคนเนี่ยมันหลุดไปล่ะ แปลว่าเมื่อก่อนมันยังยืนมันก็ยืนหยัดอยู่ในเลยนะมั่นคงอยู่ตอนนี้เป็นไงเจอลมเข้าไปหลุด ตามกระแสเข้าไปเรียบร้อยแล้ว นะนั่นกระแสของสังคมเนี่ยนะถ้าเป็นกระแสที่เป็นความดีไม่มีปัญหาเราเราไม่ห่วงหรอกพี่น้องแต่บางอย่างเนี่ยมันเป็นกระแสที่พาไปสู่ ในการหลงในดุนยาหลงเรื่องของอะไรค่านิยมต่างๆมันก็หลุดไป นะบางคนพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศนะ นะเขาเรียกว่าติดยี่ห้อติดแบรนด์เนมก็มีหลุด นะ เออพอกลับมาทบทวนจริงๆตัวเองโอ้โหไอเรานี่หมดเงินหมดทองไปกับเรื่องไร้สาระทั้งนั้นเลย เงินความเป็นอยู่ความสุขสบายบางครั้งอัลลอฮ์ให้มาเนี่ย เพื่อทดสอบเรานะ บางคนบอกอาจารย์โอ้โหนี่ริสกีอัลลอฮ์ให้มาเนี่ยการให้ของอัลลอฮ์นี่มีสองแบบนะ หนึ่งให้แบบไหนให้แบบ ริดอพอใจ อันที่สองก็คือให้แบบโกรธ นะดังนั้นเราได้มาเนี่ยจะรู้ว่าพอพระองค์พอใจไหมก็คือได้แบบไหนล่ะถูกต้องไหมล่ะฮาลาลไหมเป็นที่อนุญาตไหมถ้าได้มาแบบถูกต้องอัลลอฮ์พอใจพี่น้องแต่ถ้าได้มาแล้ว ต้องนำสู่การฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์เนี่ยอันนี้แน่นอนอันนี้โกรธไม่มีบารักัต ไม่มีความจำเริญในชีวิตของเรา พี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับ ในชีวิตของเราประจำวันทุกวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันมีเรื่องนานาจิตตังเยอะแยะไปหมดเลย ถามว่าเราให้ความสำคัญกับเรื่องใดเป็นประเด็นแรกๆเป็นประเด็นหลักนะเรื่องอะไร ระหว่างเรื่องอิบาดะห์ กับเรื่องทั่วไป นะแน่นอนนะครับสำหรับคนที่เป็นผู้ศรัทธาเนี่ย เรื่องของอิบาดะห์เรื่องของอาคิเราะห์ก็ต้องเป็นเรื่องที่ให้ความสำคัญมากกว่าเพราะสถานที่ที่เราจะไปอยู่แบบ แบบถาวรนะคอลีดีนะฟีฮานิรันดรเนี่ยก็คือในโลกหน้า แต่ไม่ได้หมายความว่าดุนยาเราจะไม่เอาอะไรแล้วนะ อิสลามไม่ได้สอนให้เราทิ้งโลกนี้ แล้วก็ไปเอาโลกหน้าอย่างเดียว แต่ให้เรานั้นบริหารจัดการ นะครับให้เกิดประโยชน์ทั้งสองโลกเหมือนดูอาที่เรา อ่านกันเป็นประจำร็อบบานาอาตินาฟิดดุนยาฮัสนะฮ์วะฟินอาคิเราะติฮัสนะฮ์วะกินาอาซาบันนาร นะขอให้อัลลอฮ์นั้นประทานทั้งสิ่งที่ดีงามทั้งอยู่ในโลกดุนยานี้และสิ่งที่ดีงามที่อยู่ในโลกหน้าด้วย แล้วก็ขอให้อัลลอฮ์นั้นทำให้เรารอดพ้นจากไฟนรก นะ ดังนั้น การใช้ชีวิตของเราเนี่ยจะต้องมีการตรวจสอบตัวเองเสมอ มีบทความหนึ่งพี่น้องที่เขาเขียนว่าบางคนเนี่ยใช้เวลาอยู่บนลู่วิ่งของการออกกำลังกาย เอ่อเรื่องออกกำลังกายนี่ศาสนาอิสลามสนับสนุนนะท่านนบีเนี่ย จะมีการออกกำลังกายโดยการวิ่ง กับภรรยาของท่าน ในหะดีษนบีเนี่ยนบีวิ่งแข่งกับภรรยา นบีนะครับเป็นบุคคลเป็นเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของมวยปล้ำนะโดยท่านเนี่ยได้ทำการ ลองเขาเรียกประลองกับท่าน นะรุกานะ รอฎิยัลลอฮุอันฮูและท่านรุกานะเนี่ยก็เป็นคนที่เก่งมากเรื่องนี้ แต่ท่านแต่รุกานะเนี่ยแพ้ท่านนบีแสดงท่านนบีมีความแข็งแรงในเรื่องของ ร่างกายด้วยนะครับ ดังนั้น พี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายเขาก็บอกว่า บางคนเนี่ยให้ความสำคัญกับการอยู่บนลู่วิ่งในการออกกำลังกายหรือการออกกำลังกายที่ต้องมีเวลาจำนวนยาวนานเนี่ยนะบางเช่น อะไรล่ะ การเอ่อเข้าโรงยิมนะครับโอ้สามชั่วโมง สองชั่วโมง นะ แต่ปรากฏว่า พออยู่บนเสื่อละหมาดเท่านั้นแหละแม่มันไม่มีแรง <laughs> ไอตอนอยู่บนลู่วิ่งเนี่ยแม่ฉันนี่ปึก วิ่งเนี่ยเรียกว่าเหงื่อเนี่ยไหลย้อยเลย ไหลลงมาตกกีบเลยพี่น้อง <laughs> เหงื่อไหลท่วมตัวเลยพอละหมาดเนี่ยมันก็ไม่ได้วิ่งนะไม่ได้เหนื่อยเลยนะแต่รู้สึกแม่มันทำแล้วมัน สองนาทีรู้สึกจะขาดใจตายแล้ว นะละหมาดเนี่ย ไวอย่างกับไก่จิก แต่พอเวลาออกกำลังกายเนี่ยแม่พิถีพิถันมาก ฉันบอกแบบนี้มันบอกอาจารย์จะไม่ให้ออกกำลังไม่ใช่นะ ให้เราหันกลับมามองว่าเรื่องอิบาดะห์เราก็ให้มันเต็มที่ด้วยสิ เออ นะ เราออกกำลังกายเนี่ยเป็นหลายชั่วโมงเลย สองสาม ชั่วโมงแต่พอเวลาอิบาดะห์ขี้เกียจเนี่ยมันไม่ใช่พี่น้อง เราถีบจักรยานไปไหนมาไหนได้หมดเลยแต่มัสยิดอยู่ข้างบ้านไม่มีแรงไปเนี่ยพี่น้องมันยังไงอะ ดังนั้นพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลาย นี่ก็คือสิ่งที่เขาให้ความสำคัญ เราเนี่ยให้ความสำคัญเรื่องอะไรเราก็จะมุ่งเน้นไปเรื่องนั้น นะ ในบทความเนี่ยเขาบอกต่อว่าอะไรคือการคิดทบทวนและการตรวจสอบตัวเองแล้วก็ตั้งเป็นคำถาม อะไร ที่อาจารย์บอกตรวจสอบตรวจสอบเนี่ยตรวจสอบตัวเองเนี่ยทบทวนตัวเองเนี่ย มันคืออะไร พี่น้องครับคำตอบตรงนี้ก็มาจาก นะมาจากท่านอิหม่ามอัลมาวัดดี ท่านอิหม่ามมาวัดดีได้กล่าวถึงการตรวจสอบตัวเองว่า คือการที่คนเราเนี่ยคิดทบทวนไตร่ตรองในยามกลางคืน นะ คือการที่คนเราเนี่ยได้คิดไตร่ตรองตัวเองในยามกลางคืน ถึงสิ่งที่ตัวเองนั้นได้ทำในช่วงกลางวัน เออ นั่นหมายความว่ากลางวันนี่มันมาก่อนถูกไหม เสร็จแล้วกลางคืนมันไม่ใช่กลางวันและกลางวันกลางวันมันต้องมีกลางวันและกลางคืนนะนี่มันปกตินะพี่น้อง นะสิ่งที่อัลลอฮ์กำหนดกลางวันเสร็จแล้วกลางคืนนั่นแปลว่าไอ้ตอนที่ตัวเองอยู่กลางคืนเนี่ยนึกถึงไม่ใช่นึกถึงพรุ่งนี้นะนึกถึง เวลาที่ผ่านมาแล้วในตอนกลางวันซึ่งเรารู้อยู่แล้วเราทำอะไรบ้างวันเนี้ยอย่างฉันเนี่ยกลับไปนอนกลางคืนเนี่ย อ๋อวันนี้ได้มาสอนที่YATEEMได้มาอัดเทปรายการได้ไปเยี่ยมคนป่วย ได้ไปละหมาดที่มัสยิดครบห้าเวลาอัลฮัมดุลิลละห์ได้ตอบปัญหาศาสนามีพี่น้องของเราเดือดร้อนอยากจะได้คำตอบเรื่องศาสนาอัลลอฮ์แล้วก็มีคนที่เขาอะไร ที่เขามีความตกทุกข์ได้ยากฉันก็ช่วยเหลือเขาอัลฮัมดุลิลละห์คิดแบบนี้สบายใจพี่น้อง เนี่ย คิดอันนี้เขาเรียกคิดทบทวนวันหนึ่งเราให้คะแนนตัวเองสิ ได้เท่าไหร่ อันนี้ตรวจสอบตัวเอง แต่ถ้ามันตรงกันข้ามเลยอัลลอฮ์วันนี้ละหมาดก็สาย <laughs> นะดูอาก็ไม่ได้อ่านเลย นะแถมเป็นไง ยุ่งอยู่กับการตีด่านตีด่านละเกมเล่นแต่เกมมันวันนึงเล่นแต่เกมอ่า กลางคืนไม่นอน นะซุโบฮ์สาย ไอ้นี่ต้องคิดแล้วนะตกลงนี่จะเอาอะไรกับชีวิต อิหม่ามมะวัดดีบอกว่าคนการคิดทบทวนตรงนี้ก็คือการที่คนคนหนึ่งเนี่ยพอถึงตกยามกลางคืนก็คิดในสิ่งที่ตัวเองทำในตอนกลางวัน หากเป็นสิ่งที่ดีก็จะปล่อยไว้ เหมือนเมื่อกี้ที่ฉันยกตัวอย่างแรกนะอ๋อเหรอเดี๋ยวแม่วันนี้ ได้สอนหนังสือได้ทำความดีเยอะเลย พรุ่งนี้ทำเอาไว้เลย เอาแบบนี้อีกทำแบบนี้อีกรักษาเอาไว้ แต่ถ้าเกิดเป็นสิ่งที่ดีที่คล้ายกันและดีกว่าจะเพิ่ม อ่ามันยังมีตรงไหนที่เพิ่มได้อีกไหม แม่อาจารย์ นึกถึงวันพรุ่งนี้เมื่อวานใช่ไหมล่ะ แม่มันมีเวลาอยู่ช่วงหนึ่งนะ ทำไมเราไม่แบ่งเวลาตรงนั้นมาละหมาดดูฮาสักสองรอกะอะ เออยังไม่ได้ทำดูฮา เอมันมีช่วงเวลาหนึ่งนะ อ่าที่อะไร ในช่วงเย็นๆหลังอาซัดเนี่ยเราน่าจะอ่านอัสการ์หน่อยนะ เออทำไมไม่อ่านอัสการ์หน่อย ช่วงนั้นก็ว่างนี่กลับมาบ้านเร็วทำไมไม่อ่านอัสการ์หน่อยนี่เพิ่มเติมเข้าไป หรืออ่านแล้วบทหนึ่งพรุ่งนี้ขอเพิ่มเป็นสองบทอาจารย์ อ่านี่ ถ้าดีอยู่แล้ว เนี่ยเต็มความสามารถเราได้แค่นี้แหละ <laughs> ดูนะเราเต็มคนนี้เวลามันไม่มีแล้ว รักษาไว้ แต่ถ้าอันไหนที่มันเป็นช่องที่เพิ่มได้เพิ่มเข้าไปพี่น้องเพิ่มเรื่องอะไร เรื่องที่เป็นคุณงามความดีฮัมดุลิลละห์ แต่ถ้ามันตรงกันข้ามล่ะ มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีพี่น้อง แม่วันนี้ฉันแม่อร่อยปาก นะนินทาคนไปเยอะ พอปากไม่ซิเกตปั๊บปากเริ่มพูดเรื่องคนอื่นแล้วไง เป็นไง จะต้องแก้ไขพรุ่งนี้เจอต้องไปขอมาอัพเขาแล้วนะ หรือทำอะไรผิดพลาดไปก็ต้องแก้ไข และจะไม่ทำอีกในวันพรุ่งนี้ตั้งตั้งใจเลยว่าไม่เอาเล่แบบนี้ วันนี้ฉันซุโบฮ์สาย นะวันนี้ซุโบฮ์สายพรุ่งนี้ไม่เอาเล่พรุ่งนี้ฉันจะอะไร จะตั้งความดีตั้งใจทำความดีพี่น้องมีซะลัฟบางคนเนี่ยนะครับ พลาดการไปญะมาอะห์ที่มัสยิดซุโบฮ์เนี่ย ความที่ท่านเสียใจนะพลาดไม่ใช่พลาดทิ้งละหมาดเลยนะพลาดญะมาอะห์ที่มัสยิดเนี่ยหนึ่งวะหนึ่งวักตูเนี่ย หลังจากนั้นท่านแก้ตัวโดยการละหมาดตะฮัจญุด นะรักษาตะฮัจญุดเพิ่มจำนวนละหมาดตะฮัจญุดเข้าไป คือทำอยู่แล้วตะฮัจญุดเนี่ยแต่เพิ่มจำนวนเข้าไปอีก เออ มีซะลัฟท่านหนึ่งถูกถามว่าท่านพลาดละหมาดญะมาอะห์ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ พลาดละหมาดญะมาอะห์ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ อันนี้ไม่ต้องถามฉันนะ <laughs> อันนี้อันนี้เป็นรายวันอยู่แล้ว พี่น้องครับซะลัฟท่านนี้บอกว่าสี่สิบปีที่แล้ว สี่สิบปีที่แล้วนึกได้สี่สิบปีที่แล้วเนี่ยที่ที่อะไร ที่พลาดละหมาดญะมาอะห์แปลว่าสี่สิบปีที่ผ่านมาพี่น้องครับละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิดตลอด เราล่ะ กลับมาถามเราว่า จะมาครั้งล่าสุดที่เราไปในเมื่อไหร่ศุกร์ที่แล้ว อีกเวลานี่ผ่านมาวันประหัสแล้วนี่สมมุตินะ ผ่านมาประหัสแล้วนี่จะครบสัปดาห์แล้วยังไม่ไปหาสุเราไม่เจอเลยนี่ผมก็เออมันก็แปลกคนดี นะ อ่ะ อิบนูกอยยิมได้กล่าวว่าเมื่อกี้ท่านมวัรดีนะ อ่าเมื่อกี้ท่านมวัรดีและอิหม่ามมวัรดีอันนี้อิบนูกอยยิมได้กล่าวว่าการทบทวนเนี่ยคือการที่บ่าวเนี่ยแยกแยะระหว่างสิ่งที่เป็นของตน สิ่งที่เป็นของเราเนี่ยอะไรไม่ใช่เงินพี่น้อง ไม่ใช่รถ เพราะไอ้ที่เป็นของเราจริงๆแท้ๆเนี่ยของเหล่านี้เนี่ยของอัลลอฮ์มาฝากเท่านั้นแหละ ดูแลรักษา ตายไปก็เอาใส่ลงไปไม่ได้พี่น้องไม่ตามเราไป ที่อิหม่ามก็ที่มุกอยยิมบอกว่าสิ่งที่เป็นของตนตรงนี้ก็คือบาปและก็บุญนะ เออสิ่งที่เป็นของเราคือบุญ เพราะบุญเนี่ยใครมาแย่งเราไปไม่ได้ทำแล้วพี่น้องบริจาคแล้วเนี่ยใครมาแย่งเราไปไหมไม่ได้ แต่เงินในกระเป๋าเราเนี่ยคนมาแย่งได้นะมาปล้นได้ แต่ทำบริจาคไปแล้วโอนไปเรียบร้อยแล้วไม่มีใครมาแย่งเราได้เราได้บุญแล้ว และสิ่งที่ไม่ใช่ของตนก็คือบาป อ่าคืออย่าเอามาใส่เรา พยายามผลักออกไปบาปบุญเอาเข้าตัวบาปผลักออกไป เพราะไม่ใช่ของเราอย่าเอามาสิ <laughs> เออบุญพยายามดึงมาให้เป็นของเราบาปไม่ใช่ของเราผลักออกไป โดยที่เขานำสิ่งที่เป็นของตัวเองติดตัวไป ก็เอาแต่บุญติดตัวไป และคืนสิ่งที่ไม่ใช่ตัวของตัวเองนั้น นะผลักกลับออกไปก็คือบาป เพราะเขาคือผู้ที่เดินทางและจะไม่หวนกลับมาอีกแปลว่าไปแล้ววันเวพี่น้องไม่กลับมาดุนยาแล้ว เออ นะ ตั๋วเขาเรียกตั๋วเที่ยวเดียว ดังนั้นเอาอะไรไปให้มากที่สุดเอาบุญไปให้มากที่สุดบาปล่ะบาปปล่อยเอาไว้ทิ้งเอาไว้อย่าเอาติดตัวไปด้วยนะ ต่อมาการตรวจสอบตัวเองนั้นเนี่ยสำคัญหรือไม่ สำคัญไหม ในบทความบอกว่าการทบทวนพิจารณาตัวเองนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างมากนะครับจำเป็นจะต้องกระทำอย่างสม่ำเสมอ เพราะหากขาดการทบทวนแล้วเนี่ย คนเราก็จะจมดิ่งอยู่ใต้ท้องทะเลแห่งความชั่วร้าย ความลุ่มหลง และในที่สุดท้ายและก็สุดท้ายแล้วเนี่ยที่พำนักของเขาก็คือเชื้อก็คือไฟนรกนะซึ่งเชื้อเพลิงของมันก็คือมนุษย์และก็ก้อนหิน เขาเรียกว่าถลำลึก เกินกว่าการเยียวยาแก้ไขแล้วเนี่ยอย่าปล่อยให้ถึงขั้นนั้น ความเสื่อมโทรมในโลกดุนยาแห่งนี้ ก็ล้วนแต่เกิดจากบุคคลหรือสังคมที่ไม่คิดถึง ผลของการกระทำ ใช่ไหมพี่น้อง ถามว่าคนเราเนี่ยถ้ามันกลัวว่ะ ไปฆ่าคน จะต้องตกนรก จะกล้าไหมล่ะพี่น้องก็ไม่คิดไง ไม่กลัว ไม่ใคร่ควรถึงสิ่งที่ตัวเองทำ ไม่คิดถึงการตอบแทนของเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะหรือแม้กระทั่งกฎหมายบ้านเมือง หรือแม้กระทั่งสังคมรอบข้างจะคิดอย่างไรจะเห็นเป็นอย่างไร ทุกวันนี้พี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายมันมีเรื่องของกล้องวงจรปิด บางคนเนี่ยจะทำความชั่วนะขอโทษนะ ดูกล้องก่อน มีคลิปหนึ่งเนี่ยนะครับที่เขา สะท้อนถึง การทำผิด ในยุคสมัยนี้เนี่ย ปรากฏว่า เขาก็ ไปล้วงกระเป๋าพี่น้องคนแก่คนหนึ่ง พอล้วงเสร็จแล้วเนี่ยดึงมาแล้วนะ กำลังจะเอามาใส่ เอามาใส่กระเป๋าตัวเอง เงยขึ้นไปเจอมันมีกล้องวงจรปิดอยู่แหมชัดเจน ไม่ได้ดูกล้องก่อนพี่น้องเชื่อไหมผู้ชายคนนั้นเนี่ยจากที่เอาเอาตังของชายคนหนึ่งที่ชราเนี่ยนะ กระเป๋าตังเนี่ยใส่กระเป๋าตัวเองแล้วนะเตรียมที่จะเอาไปใช้แล้วเนี่ย เขาก็หยิบกระเป๋าตังนั้นมาพี่น้องแล้วก็ ทิ้งมันลงกับพื้นแล้วก็สะกิดชายชรา บอกว่าเนี่ยกระเป๋าท่านตก กล้องบันทึกไว้หมดเลยพี่น้อง ชายชาราก็ไม่รู้นี่ กลายเป็นหันไปขอบคุณผู้ชายคนนั้นด้วยขอบคุณหน้าที่บอกที่กระเป๋าตกแต่พอไปเจอไปดูกล้องวงจรปิดแหมไม่ใช่แล้วไอ้นี่มันไม่ใช่คนหวังดีมันเป็นโจร แต่ที่มันไม่กล้าเอาอะไร ที่มันไม่กล้าเอาสตางค์ไปเพราะมันเห็นแล้วอ่ะมีอะไรมีกล้องวงจรปิดอยู่ และถ่ายหน้าไว้ชัดเจน เห็นยัง ดังนั้นพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลาย กำลังจะบอกว่า ในเรื่องของสังคม นะในเรื่องของสังคมเนี่ย บางครั้ง อย่าว่าแต่เกรงกลัวพระเจ้าเลย บางคนก็ไม่แคร์สังคมจะว่ายังไงใครจะประนามหยามเหยียดฉันฉันก็เฉยๆนะฉันสบายอยู่แล้ว คนเราเนี่ยถ้ามันไม่อายต่อหน้าคนเนี่ยผมบอกก่อนนะอันนี้บางความจริงเราต้องกลัวอัลลอฮ์เนี่ยนะ แต่ว่าต่อหน้าคนเนี่ยต่อหน้าทารกำนันยังกล้าทำเนี่ยไม่ต้องกลัวหรอกไอ้ที่ลับหลังเนี่ยเป็นยังไง ใช่ไหม เออเพราะคนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่ทำผิดก็คือทำผิดในตอนที่ไม่มีคนเห็นน่ะ ดิฉันบอกนะ อ่าแต่ถ้าอยู่มีการ จับจ้องอยู่มีคนมองอยู่เนี่ยด้วยกับความเป็นมนุษย์เนี่ยจะมีความรู้สึกอายเพราะความผิดเนี่ยมาทำไปแล้วเนี่ยต้องรู้สึกเขาเรียกมันต้องแอบแบบพี่น้อง อ่า ความดีเนี่ยไม่ต้องแอบใคร ไปมัสยิดต้องแอบใครไหมไม่ต้องนะพี่น้องก็เดินปกติ แต่ถ้าเกิดจะไป ทำอะไรที่มันของไม่ดีเนี่ยบางทีต้องหลบๆนะ ก็แสดงว่ายังมีความละอายอยู่บ้างนะฮะ นะอ่ะพี่น้องครับหมดเวลานะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ในตอนต่อไปเนี่ยเรามาคุยกันต่อว่า แล้วจะเริ่มตรวจสอบตัวเองอย่างไรนะจะเริ่มต้นอย่างไรนะเติมตรงไหนยังไงดีนะเช็คตรงไหนดีเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญวันนี้จากลาเท่านี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
إن الحسنات يذهبن السيئات إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين.